โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำขอบคุณมากครับ สำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้นะครับ เป็นกล่อง skin นักเรียน ROV มาแล้วครับ เพียง หนึ่ง กล่องในราคา สิบเก้า คูปองนะครับ ลุ้นรับ skin ของนักเรียน ROV นะครับ จากที่ดูก็จะมีของ ยอน คาเฟนี่ ซูก้า ไวโอเลต แอสตริก คลิกซี่ กิลเดอร์ แล้วก็มูลาดนะครับ ทั้งหมด แปด skin หรือสามารถสะสมบัตรนักเรียน ROV เพื่อนำมาแลกเป็นของรางวัลในหน้ากิจกรรมได้นะครับ โดยระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับ หก กันยาถึง สิบสอง กันยานี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงกัน โอเคครับ ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ ชุดสุดคุ้มนะครับ เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรหรือรางวัลอื่นๆ skin ถาวรมีโอกาสออก หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ บัตรนักเรียน ROV มีโอกาสออก ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพชรมีโอกาสออก สี่สิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเพชร ซึ่งโอกาสออกเพชรกับชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin มีโอกาสออกที่สูงมาก บัตรนักเรียนนี่ก็ค่อนข้างรองลงมาเนาะ ประมาณ ยี่สิบสองกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูสำหรับกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างดูออกยากอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะ แต่ก็ <laughs> ไม่รู้จะได้ skin หรือเปล่าเนาะ ดูจากกิจกรรมนี้แล้วการกรอก skin ก็ค่อนข้างยากกันเลยอะเนาะ ก็เท่าที่ดูก็มี skin ของยอน มีคาเฟนี่ มีซูก้า มีไวโอเลตเนาะ ต่อไปก็เป็นตัวของ แอสทริกเนาะ แล้วก็มี ต่อไปเป็นคลิกซี่ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นกิลเดอร์ แล้วก็ตัวต่อไปตัวหนึ่งเนาะ ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวของมูลาดนะ อันนี้ก็เป็นตัวของมูลาด ที่เหลือก็เป็นบัตรนักเรียน ROV ห้าสิบ ชิ้น บัตรนักเรียน ROV ห้า ชิ้น บัตรนักเรียน ROV สาม ชิ้น ก็ส่วนใหญ่เป็นบัตรนักเรียนนะ ก็เป็น ห้า ชิ้น สาม ชิ้น อ่า แล้วก็มีบัตรนักเรียนอีกใบหนึ่ง แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป ชิ้นส่วน skin ทั่วไป เพชร สิบ เม็ด แล้วก็เพชร ยี่สิบ เม็ด ก็เท่าที่ดูก็ ก็รู้แหละ น่าจะออกอันหลังเยอะเนาะ สูงสูงสุดได้ หนึ่งร้อย กล่อง แต่อาจจะไม่ได้จำกัดจำนวนเนาะ ใครอยากซื้อเยอะก็ลองดูได้ เดี๋ยวนี้ขอคิดดูก่อนว่าจะซื้อสักกี่กล่องดี เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าแต่ละตัว skin ยังไงเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกัน อ่า ตรงนี้เข้าในร้านค้าเพื่อดูได้เหมือนกันนะ skin เหมือนกันเลย โอเคมา เดี๋ยวพาไปดูว่ามีตัวละครอะไรบ้าง อืม โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ตรงร้านค้าตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี่ แลกกล่องนักเรียน skin นักเรียนเนาะ ใช้สูงสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ของ อ่า บัตรนักเรียน ROV เนาะ ใช้น้อยที่สุดก็ โอ้ ใช้น้อยที่สุดก็ สิบสองหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นี่นี่ ใช้ต่ำสุดก็คือ เก้า ก็คือของมูลาดเนาะ สูงสุดก็คือ ยี่สิบสี่ เนาะ ก็มีของยอนกับคาเฟนี่ใช้เยอะ เดี๋ยวมาดูแต่ละ skin กันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มที่ skin แรกของยอนเนาะ อยู่ไหนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้นี่ skin ยอนอันนี้เลย อืม ก็ค่อนข้างเท่เลยเนาะ เป็นนักเรียนหัวกะทิเนาะ Trigonometry Master เนาะ <laughs> ก็เป็นด้านตรีโกณมิติเนาะ ก็ค่อนข้างเท่เลยสำหรับ skin นี้ โอ้ เท่อยู่นะ <laughs> ใครสนใจก็ลองมาแลกได้ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ อะไรนะ ยี่สิบสี่ บัตรนักเรียน rov โอ้โห เท่เท่อยู่ เท่อยู่
I built this. Not bad, huh?
อ่า ก็มาที่ตัวต่อไปก็มาตัวของ คาเฟนี่เนาะ Experiment ห้าสองสี่ อัน ห้าสองสี่ ไม่แน่ใจ Experiment เป็นเกี่ยวกับการทดลองเนาะ นักวิทยาศาสตร์นิดๆ เป็น skin ของ คาเฟนี่ ใช้ประมาณ ยี่สิบสี่ บัตรนักเรียน rov เนาะ ใครสนใจก็แลกกันได้นะครับ ก็เท่อยู่นะสำหรับ skin นี้ เป็นแบบนักทดลอง <laughs> โอเค ต่อไปเป็นตัว อ่า ซูก้าอยู่ไหนนะ เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เออ ไม่หาไม่เจอ เอ๊ะ เอาอยู่นี่ <laughs> ตาถั่วเรา โทษที โอเค ต่อไปเป็นซูก้านะ อืม โอเค สำหรับตัวของซูก้าเนาะ เป็น Principal Pan เป็น Principal Panda น่าจะเป็นแบบ แพนด้าจอมหลักการเนาะ <laughs> ถือปากกาอะไรเงี้ย ไอ้ม้วนข้างหลังเป็นข้อสอบปะ ไม่แน่ใจ <laughs> ก็เท่ดี มีโน้ต มีอะไรด้วย ก็อารมณ์เหมือนครูใหญ่ปะ <laughs> เนาะ ก็เท่เท่เท่ดีสำหรับ skin ของซูก้า ต่อไปเป็น skin ของ Violet เนาะ เป็น carry นี่ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ First Love โอเค อันนี้ก็เป็น skin ของ Violet เนาะ First Love เป็นเกี่ยวกับความรักวัยใสในในในวัยเรียนอะไรอย่างงี้ว่า First Love รักครั้งแรกอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างเท่เลยอะ <laughs> ผมบ๊อบน่ารักดี <laughs> ใครสนใจก็มาลองได้กันได้นะ Violet อยู่ที่ประมาณ สิบสอง บัตรนักเรียน rov เนาะ ต่อไปเป็นตัวของของ Astrix เนาะ Astrix เป็นอะไรนะ Fighter ปะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า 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 เอ๊ะ อยู่ไหน อ่า นี่ไง นี่นี่
My life for my realm.
Astrix ไม่ใช่
Come on,
ไม่ใช่อันนี้นะ
My resolve shall never waver.
อันนี้ อันนี้นี่ อ่า อันนี้ก็เป็นตัว Attic เนาะ Student Council President ก็เป็นประมาณว่าประธานนักเรียนของรุ่นเนาะ ก็ค่อนข้างเท่เลย ใช้ดาบหวดปาด <laughs> รุนแรงอยู่นะ <laughs> แต่ก็เท่เท่เท่ใครสนใจก็มาแลกกันได้ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง บัตรนักเรียน อะไรนะ บัตรนักเรียน rov เออ สิบสอง บัตรนักเรียน rov ใช่ใช่ใช่ ต่อไปเป็น Krixi เนาะ อยู่ไหนนะ ไม่ใช่อันนี้นะ อันไหน นี่นี่นี่เรามีละ เดี๋ยวเผื่อท้ายคลิปเดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้ให้ดูละกันเนาะ เผื่อใครสนใจ อ่า ก็ค่อนข้างเท่เลยล่ะสำหรับตัวละครตัวนี้ Class Keeper <laughs> Krixi ก็เป็นนักเรียนที่แต่ปีกสวยอะชอบชอบปีกตัวนี้มาก ปีกสวยมากจริงเนาะ อ่าฮะ Krixi มาในบทของหัวหน้าคลาสเนาะ ก็เท่แหละ <laughs> ชอบชอบเม็ดเม็ดบนหัวจัง <laughs> น่ากินเนาะ <laughs> ไม่ใช่ โอเคไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่าครับ <laughs> ตัวต่อไปเป็นตัวของอะไรนะกิลเดอร์หากิลเดอร์ก่อนอยู่ไหนนะ เอ๊ะ เอ๊ะกิลเดอร์เป็นอะไรนะ เออใช่ support ป่ะ นี่ไงเจอละ อ่า โอเค นี่ อือหือ มาในมานักเลงเท่มากครับ <laughs> นักเลงเท่สุดๆไปเลยเก้าอี้อย่างเท่เลยอะ <laughs> ก็กิลเดอร์ก็มาใน Hot Breeder เนาะก็เป็นแบบเลือดร้อน <laughs> พร้อมต่อยอะไรเงี้ย <laughs> เนาะดูเป็น fighter มากกว่าเป็น support เยอะเลยอะ <laughs> แต่เท่เท่ skin นี้เท่มาก ผมสีทองเท่มากโห คุณพี่ คุณพี่จะเท่ไปไหนเนี่ย <laughs> เออ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ ก็คือในตัวของมูลาดอยู่ไหนนะ มูลาด อ่า เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบแบบ อ่ะเจอละ โอ้ ตาบนนี้ตาถูกมากเลย โอเค โอเค นี่ นี่คือตัวมูลาดนะ ก็อันเนี้ยมาเป็นตัวที่ถูกที่สุดเนาะ <laughs> ของของในชุด skin นี้มันใช้ประมาณ เก้า เหรียญ เอ้ยเก้า เก้า บัตรนักเรียนนะ ใครสนใจก็มาดูกันได้ Class President ของมูลาด โอเคครับ ก็ skin ก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็น skill สุดท้ายละ ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยว ผมไปเติมคูปองก่อน เดี๋ยวกลับมาเล่นให้ดู เดี๋ยวลองสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เผื่อเป็นช่องทางในการตัดสินใจว่าจะสุ่มดีไหมนะ <laughs> โอเค ผมก็ไปเติมมานะครับสำหรับคูปอง ก็เดี๋ยวมาดูกันในกันในหน้ากิจกรรมกันแล้วกันว่าเป็นยังไง โอเค อันนี้คือหน้ากิจกรรมเนาะ เหมือนที่เปิดไปเลย เราเข้ามาตรงร้านค้าแล้วก็มาดูตรงนี้ได้ skin แต่ละ skin เราก็บอกไปแล้วนะ แล้วก็อันเนี้ยมันก็ได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกล่องเนาะสูงสุด แต่ว่าไม่ได้จำกัดนะซื้อกี่รอบก็ได้ เดี๋ยวครั้งนี้เราซื้อสักเอ่อสิบกล่องแล้วกันนะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าสิบกล่องจะได้ skin ไหม อยากได้ skin เหมือนกันเนาะ <laughs> อุตส่าห์เสียเงินไปอะเนาะ <laughs> แต่ก็ออกยากแหละ ไม่รู้อะ <laughs> อ่ะซื้อเลย เอ่อ โอเค อืม ตื่นเต้นนะ <laughs> เดี๋ยวกดยังตื่นเต้นเลยมา โอเค ก็ซื้อมาสิบกล่องเนาะ ได้บัตรนักเรียนมาห้า ห้าใบ <laughs> ที่เหลือเป็นเพชรหกสิบชิ้นกับชิ้นส่วน skin ทั่วไป <laughs> เดี๋ยวลองไปดูแบบมันแลกอะไรได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ แล้วเหมือนจะแลกไม่ได้ปะ เพราะต่ำสุดมันเก้าไหม เออ เห็นไหม จริงๆด้วย <laughs> แต่ยังไม่ได้มูลาดเลย <laughs> โอ้ย โอเค ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว skin ให้ดูแล้วกัน skin ของ Krixi ที่เรามีเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนดูว่าตัวนี้โอเคไหมเผื่อทุกคนจะไปแลกนะ โอเค เดี๋ยวขอหาก่อน Krixi อยู่ไหน
Ready to play!
เอ๊ะ อยู่นี่
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
นี่นะ ก็สวยแหละสำหรับตัวนี้ปีกสวยมาก <laughs> โอเค ก็เข้ามาในหน้าเกมแล้วเนาะ เดี๋ยวลองมาลอง เดี๋ยวดูจากท่าเดินอะไรนี้ดูเปลี่ยนแค่เครื่องแต่งกายนะ ก็ค่อนข้างน่ารักเลย ท่าวาร์ปก็ไม่มีอะไร <laughs> นิ่งสนิท ธรรมดานะธรรมดา
Sweeten things up with some pixie dust.
โอเคเดี๋ยวมา ดูพวก skill ต่อแล้วกันนะ อ่า ดู skill หนึ่งก่อน อ่า ก็เหมือนเดิมเนาะ skill เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่เครื่องแต่งกายนะ สำหรับ ulti ก็ประมาณนี้ อ่า <laughs> ดี นี่แน่ <laughs> โอ้ย สนุกดี <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเนาะ เป็นแบบปกติมันก็เปลี่ยนแค่ชุดเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรพูดคุยไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยก็ได้ครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ